เครื่องเร่งอนุภาคเชิงเส้น Linear Accelerator หรือที่นิยมเรียกกันว่า เครื่อง LINAC การใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ในงานรังสีรักษา ซึ่งเป็นการรักษาที่ใช้แหล่งกำเนิดรังสีจากภายนอกร่างกาย โดยการฉายรังสี X หรือลำอิเล็กตรอนที่มีพลังงานสูงไปยังตำแหน่งก้อนเนื้อที่มีเซลล์มะเร็งอยู่ รังสีจะทำให้เซลล์มะเร็งตายในที่สุด ส่วนใหญ่เครื่องเร่งอนุภาคเชิงเส้นจัดเป็นเครื่องกำเนิดรังสีประเภทที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น เครื่องโทโมเทอราพี เครื่องไซเบอร์ไนฟ์ เครื่อง LINAC ซึ่งเครื่องกำเนิดรังสีดังกล่าวอยู่ในการกำกับดูแลของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ หรือปส โดยจะต้องได้รับการตรวจสอบความปลอดภัยทางรังสีเป็นประจำทุกปี เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบ หนึ่ง เครื่องสำรวจรังสี ชนิด Ionization Chamber ที่ผ่านการสอบเทียบมาตรฐาน สอง เครื่องตรวจรังสีสำหรับวัดรังสีนิวตรอนที่ผ่านการสอบเทียบมาตรฐาน สาม หุ่นจำลองหรือแฟนทอม หนา ยี่สิบ เซนติเมตร อุปกรณ์บันทึกปริมาณรังสีประจำตัวบุคคล กรณีขออนุญาตมีไว้ในครอบครองหรือใช้เป็นครั้งแรก ก่อนขออนุญาตมีไว้ในครอบครองหรือใช้ หนึ่ง ตรวจสอบข้อมูลเครื่องกำเนิดรังสีเทียบเคียงกับรายละเอียดของเครื่องกำเนิดรังสี เช่น ผู้ผลิต รุ่น หมายเลขเครื่อง ชนิด กำลังสูงสุด สถานที่ติดตั้ง เก็บรักษา ใช้ประโยชน์และสถานะของเครื่องกำเนิดรังสีรายการนั้นๆ ว่าถูกต้องตรงกันและครบถ้วนหรือไม่ สอง ตรวจพิสูจน์ขนาดและความหนาของผนังห้องฉายรังสี ด้วยการวัดขนาดห้องเพื่อยืนยันความถูกต้องและสอดคล้องตรงตามแบบแปลนห้องที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดรังสี สาม พิจารณาแผนผังที่ติดตั้ง พื้นที่โดยรอบและวัดค่ารังสีพื้นหลัง สี่ สำรวจโดยรอบห้องติดตั้งเครื่องกำเนิดรังสีด้วยวิธีการตรวจสอบด้วยสายตาเพื่อหาจุดอ่อนหรือจุดบกพร่อง เช่น รอยแตกร้าวของผนัง ขอบประตูห้อง ที่อาจส่งผลต่อความสามารถในการป้องกันอันตรายจากรังสี ห้า ตรวจพิสูจน์ความเป็นจริงของสัดส่วนการใช้พื้นที่ว่าเป็นไปตามเอกสารประเมินความปลอดภัยของสถานประกอบการหรือไม่ โดยกำหนดค่าสัดส่วนการใช้พื้นที่ตามตารางแสดงค่าสัดส่วนการใช้พื้นที่ การตรวจสอบสัดส่วนการรับรังสีของผนังสามารถพิจารณาดังนี้ หนึ่ง กรณีผนังด้านที่ทำการวัดเป็นผนังด้านปฐมภูมิ เป็นทิศทางที่ลำรังสีในการฉายรังสีพุ่งตรงไปยังผนังห้องฉายรังสีจะกำหนดให้ U factor มีค่าดังนี้ ศูนย์จุดสองห้า สำหรับเครื่อง Linear Accelerator และ Tomotherapy หนึ่ง กรณีฉายลงพื้นศูนย์องศาสำหรับเครื่อง Linear Accelerator และ Tomotherapy ศูนย์จุดศูนย์ห้า สำหรับเครื่องฉายรังสี CyberKnife เท่านั้น สอง กรณีผนังด้านที่ทำการวัดเป็นผนังด้านทุติยภูมิ เป็นผนังด้านที่ได้รับลำรังสีที่เกิดจากรังสีรั่วไหล และรังสีทุติยภูมิที่เกิดจากรังสีสะท้อนจากตัวผู้ป่วยและรังสีที่สะท้อนจากผนังด้านอื่นๆ กำหนดให้ U factor มีค่าเท่ากับ หนึ่ง การตั้งค่าพารามิเตอร์ในการฉายรังสีเพื่อการวัดระดับรังสี หนึ่ง ขนาดลำรังสีกว้างสุด Maximum Field Size ตามชนิดของเครื่อง เช่น เครื่อง LINAC C-Base เปิดขนาดลำรังสีกว้างคูณยาว สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตร เครื่อง LINAC O-Base เปิดขนาดลำรังสีกว้างคูณยาว ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด เซนติเมตร เครื่อง Tomotherapy เปิดขนาดลำรังสีกว้างคูณยาว ห้าคูณสี่สิบ เซนติเมตร เครื่องฉายรังสี CyberKnife ใช้อุปกรณ์จำกัดลำรังสี ขนาด สิบสองคูณสิบ เซนติเมตร หรืออุปกรณ์จำกัดลำรังสีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร สอง พลังงานสูงสุด Maximum Energy ตามคุณลักษณะเครื่อง เช่น หก สิบ สิบห้า หรือ สิบแปด เมกะโวลต์ สาม อัตราปริมาณรังสีต่อนาทีสูงสุด ตั้งค่าในการฉายรังสีโดยใช้อัตราปริมาณรังสีต่อนาทีสูงสุดของเครื่อง เท่าที่มีการใช้งานจริงในหน่วย Monitor Unit ต่อนาที ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสีทุกด้าน โดยรอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยให้ปรับแกนทรีไปที่ ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ปรับแกนทรีไปที่ ศูนย์ องศา ติดตั้งหุ่นจำลองเทียบเท่าคนที่มีความหนาปริมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร หรือใกล้เคียงไว้บนเตียงผู้ป่วย โดยให้ตำแหน่ง Isocenter อยู่ลึกจากผิวบนของหุ่นจำลอง สิบ เซนติเมตร ฉายรังสีโดยวัดอัตราปริมาณรังสีหลังผนังกำบังรังสีทุกด้านรอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ ซึ่งจะต้องห่างจากผนัง สามสิบ เซนติเมตร รวมถึงห้องควบคุมเครื่องและประตูห้องฉายรังสี พร้อมทั้งบันทึกอัตราปริมาณรังสีที่อ่านได้จากเครื่องสำรวจรังสี สอง ปรับแกนทรีไปที่ เก้าสิบ องศา โดยไม่ต้องติดตั้งหุ่นจำลอง เพื่อให้ทิศทางการฉายรังสีไปอย่างด้านที่จะวัดโดยตรง และปฏิบัติตามขั้นตอนเดิม สาม ปรับแกนทรีไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และปฏิบัติตามขั้นตอนเดิม และสุดท้าย สี่ ปรับแกนทรีไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ในการวัดอัตราปริมาณรังสีให้วัดทั้งโฟตอนและนิวตรอน สำหรับเครื่องเร่งอนุภาคที่มีพลังงาน สิบ เมกะโวลต์ ห้องที่ติดตั้งเครื่องกำเนิดรังสี ตัวอย่างตำแหน่งที่ทำการตรวจวัดมีดังนี้ ตำแหน่งที่หนึ่ง หน้าประตูห้องฉาย ตำแหน่งที่สอง ห้องควบคุมเครื่อง ตำแหน่งที่สาม ด้านข้างอาคาร ตำแหน่งที่สี่ ห้องโถงพักคอยสำหรับผู้ป่วย ตำแหน่งที่ห้า ทางเดิน ตำแหน่งอื่นๆ หรือพื้นที่ที่จำเป็นจะต้องประเมินความปลอดภัย ตำแหน่งห้องชั้นบน และห้องชั้นล่าง ของห้องติดตั้งเครื่อง หากมี หลังจากวัดและจดบันทึกปริมาณรังสีโดยรอบห้องแล้ว ต้องคำนวณเพื่อประเมินความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทางรังสี และประชาชนทั่วไป โดยใช้สูตรการคำนวณดังนี้ ปริมาณรังสีที่ได้รับในหนึ่งสัปดาห์ เท่ากับอัตราปริมาณรังสีที่วัดได้ มีหน่วยเป็นไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง คูณอัตราการฉายรังสีในหนึ่งสัปดาห์ มีหน่วยเป็นชั่วโมงต่อสัปดาห์ คูณสัดส่วนการรับรังสีของผนังแต่ละด้าน หรือ Use Factor คูณสัดส่วนการใช้พื้นที่ Occupancy Factor การตรวจประจำปี หรือการตรวจตามแผนการตรวจสอบสถานประกอบการรังสี การตรวจสอบความเปลี่ยนแปลงที่อาจส่งผลต่อความปลอดภัย เช่น อัตราการทำงาน หรือการใช้งานพื้นที่โดยรอบเป็นต้น ดังนั้นจึงต้องตรวจพิสูจน์พื้นที่ที่มีการใช้งานโดยรอบห้องติดตั้ง เครื่องกำเนิดรังสีว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ หากมีการเปลี่ยนแปลงให้นำมาวิเคราะห์และประเมินความปลอดภัยใหม่ เช่นเดียวกับกรณีตรวจครั้งแรก ทั้งนี้ให้พิจารณาผลการตรวจสอบความปลอดภัยทางรังสี รอบห้องปฏิบัติการทางรังสีที่วัดและบันทึกผลโดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยทางรังสีด้วย หากผลการวัดมีค่าสูงขึ้นเมื่อเทียบกับประวัติการวัดที่ผ่านมา ให้ดำเนินการตรวจวัดซ้ำเช่นเดียวกับกรณีตรวจครั้งแรก แต่หากผลเป็นปกติให้ดำเนินการสุ่มวัดในตำแหน่งที่ผู้ปฏิบัติงานอยู่ประจำหรือที่ประชาชนเข้าถึงพื้นที่นั้น ทั้งนี้ต้องมีการตรวจสอบความปลอดภัย พร้อมทั้งตรวจสอบระบบปลอดภัยอื่นๆ เช่น Door Interlock Emergency Stop ไฟแสดงสถานะการทำงานของเครื่อง และป้ายเตือนทางรังสี การประเมินผลการตรวจวัดระดับรังสีต้องมีค่าไม่เกิน สี่ร้อย ไมโครซีเวิร์ตต่อสัปดาห์สำหรับผู้ปฏิบัติงานทางรังสีและไม่เกิน ยี่สิบ ไมโครซีเวิร์ตต่อสัปดาห์สำหรับประชาชนทั่วไป สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ มุ่งมั่นเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทางรังสี ประชาชน และสิ่งแวดล้อม